ป้าพี่น้องเห็นบ่จ้า นี่ล่ะค่ะ หน่อไม้ไผ่ไง
โอ้ย
ปื๊ด ใหญ่คักเลยพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้สิพากันไปเอาหน่อไม้ไผ่เด้อมื้อนี้อยู่หลังภูเม็งเฮาพุ่นละมามาไปกัน
ไปค่ะ ย่างขึ้นเลยนะจ้า
ประมาณสองสามโลพุ่นละ
ทางขึ้นเด้อพี่น้อง สันว่ามันหยังเลยจ้านี่ สิขึ้นได้บ่ค่ะ
กันเลย
นี่ล่ะค่ะคือทางขึ้นป่าไผ่เฮา
ได้ตัว
พูนล่ะค่ะ
ที่ขึ้นหลังแล้วที่ขึ้นหลังเที่ยงแล้ว
ขึ้นหลังเพียง หลังเพียงนี่คือหลังภูเนาะพะตัน
ก็ เออกำลังกำลังบืนผาอยู่
กำลังจุดหอด ว่าเอา น้องมาให้ โอ้พักอันนี้ก็หลาย
อะไร
พักสัง
เดี๋ยวครับ
เอา เนี่ย เนี่ย เป็นปลาอยู่เนี่ย
โอ้โหโอ้โหเออได้บนดอกกัน
พวก พักสัง เดี๋ยวเอาน้องใหม่เอา
มันได้บนดอก
ทางมาลำบากคักเลยเด้อจ้า
อันตัวนี้
ทั้งสูงทั้งป่า
หาเล็บที่แดงมีกันหลายตัวก็ต้อง
ตัวบักแตงสี
นี่ไหนวะ เอาเป็นมวยหน้าปะแปง
อยู่เทิงหลังภูเด้อจ้า มีต้นบักแตงนำเด้อพี่น้อง น่าจะเกิดเอง นกน่าจะคาบเม็ดมาได้จ้ะ กำลังมีดอก
ยังผู้ใด
อยู่ทางไหน
หอดหลังภูแล้วจ้ะพี่น้อง
ยังเอานางติ
พักก้อนอีกรอบนึง
อยู่ทางไหน
ท่านได้เริ่มหาหน่อไม้เลยจ้ะ พอเขาขึ้นมาหอดเขาก็นั่งพักก่อนเด้อค่ะ
เดี๋ยว
หอดปลาไข่แล้วจ้า หก ยายล้ำพอแล้วบ่
พอแล้วมันบ่น้อยใหญ่ดอก นี่แหละตัวอื่นนอก นี่แหละน้องไผ่ ไปเห็นน้องไม้สูง ยัดขวด
มีป่ะยาย
ใช่ ที่ว่านอนใหญ่ป่ะ นอบ่ใหญ่ดอก นอหน่อยๆนึงเอาซื่อๆ เป็นบ่น โอ้ยเสียงบ่ดี อืมนี่ โอ้ยเบิ่งเสียมแม่ สิได้เฮ็ดไหม ไปยังตันตัดเสียมเห็นไหมเกิน ไม่ใหญ่พอแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
ป้าพี่น้องเห็นบ่จ้า นี่ล่ะค่ะ น้องไม้ไผ่ไง
โอ้ย
เอาเสียมพี่วะ
อืม
ไปละ
ปื๊ด
อืม
ใหญ่คักเลยพี่น้อง
เดี๋ยวไปเอานอนนี่ก่อนเด้อ
มีอีกหน่อหนึ่งจ้า เอาได้บ่ละย้ายเนาะนี่ อยู่ไหนแท้ กำลังขึ้นใหม่ๆเลยค่ะ ปาดอวบๆ ค้านหากไม่ ใหญ่อยู่พี่น้อง อ่อนๆเลยค่ะ
อืม
อ่อนๆพี่น้อง
อืม
นอนั่นเอามาย้าย
นอนนี่บ่เอา เดี๋ยวหาใครเด้อนี่ อ่า โอ้ย โอ้ยนอนน้อยๆนึงดอก
นี่จ้า
โอ้ย นี่ บ่ดอใหญ่ปานใดดอกนี่ ทำไมได้น้อยใหญ่อีกแล้ว
อันนี้ก็หน่อไม้เด้อพี่น้อง
โอ้ยจะสอนกันว่าสิบ่เอาน้อยหน่อยไหม นะ ว่าสิบ่เอามันดอกไม่ได้เอา เนี่ยน้อยจังสิ น้อยใหญ่
ปอกหน่อไม้จ้า มันหนักเนาะพี่น้อง เขาขึ้นมาไกลโพดค่ะ
เอาเอา
ก็เลยปอก ปอกเปลือกออกเด้อจ้า จังซี่ได้บ่
อืมอืม
ตัดตูดบ่ยาย
พอมาดันต้องเปลี่ยนก็ได้แล้ว
จังซี่เด้อพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้า เฮาก็สิปอกเอาแต่หน่อเพิ่นไปแบบนี้เด้อค่ะเฮาสิบ่เอาเปลือกลงไป เปลือกนี่ก็
ไก่มันหนัก
หนักแฮงจ้า ปีนผามา พอเราหาได้แล้วเราก็สิปอกไปเรื่อยๆจ้า แค่
อืม นอน งอไปเรื่อยๆ
ไปพี่น้อง ไปกอต่อไปได้จ้า
โอ้ยเหี่ยวงัด นอเดียว
นอนางดินนอไผ่
อืม อืม มันนอใหญ่ดอก
ขาวๆอันนี้เป็นตะต้มแซ่บเลยยาย
อืม
ต้มได้บ่
ได้ อืม
อันนี้คือแดง กอนี้คือนอแดงยาย
อืม
พี่จ้าพี่น้อง นอไผ่อีหยังคือเป็นนอสีแดง
มันเป็นน้ำก่อมัน
นี่จ้าพี่น้องกอเดียวค่ะ
ไปหาเนาะ
แต่พอหันเป็นคือเป็นกาบสีแดงๆเนาะยาย
อืม
ยาวแล้วนอเหี่ยว
เอา
นี่จ้าพี่น้อง
เอาก็คือประเทศออกกองกันนะ
หน่อไม้ไผ่ที่เฮาหาได้มื้อนี้เด้อจ้า
ประเทศกอง
อันนี้เป็นกอสุดท้ายที่เอาเมื่อกี้ก็เลยปอกจ้า บ่ค่อยออกปานใดพี่น้องก็ได้ยามหนึ่งอยู่จ้า
บ่บ่ทันได้นั่นบ่ทันนั่น บ่ทันออก มันหัวจะเริ่มต้นหัวจะมีผล
ไปหาน้ำมันหอดใส่ขายบ่ห้อง
มันต้องมีฝน
สิพากันอวยลงแล้วล่ะจ้าพี่น้อง
โอ้ ฝนที่ตก
อากาศเย็นเนาะ ครึมๆมาแล้วคือฝนสิตกอีหลีล่ะ
จักน้อยนี่ออกกลางหลังตัว
นี่ก็จ้า บรรยากาศป่าไผ่นะจ้า ก่อไผ่กับสิหกแน่จักหน่อย แบบนี้ล่ะพี่น้องเขาหมุนเขาไปเอาเมื่อกี้ นี่จ้า ก่อน้ำไม้ไผ่กับมีแตะหนาม หกคักเลย
ได้หลายเที่ยววะ
อะไร
เอ้เงิน
ไปไปกันย้ามาหาบก้อยค่อยมาอีก
<laughs> เดี๋ยวให้กอยฤดูใดฮึกอยออก
เดี๋ยวมานี่ละ
คอยพาพี่น้องเพิ่นมาขุดกอยจ้า
ฝนมันนั่นเป็นฝนเร่งมันก็นั่น
มื้อนี้พามาเอาหน่อไม้ไผ่ บอกแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวลงไปฮอดบ้านสิไปฝานเฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้าพี่น้อง อวยลงกันแล้วค่ะ ป้าเฮาบัดนี้
ไป
เอ้ามาถ่ายตรงนั้นสิ
เด็กมาแล้ว จุงจุงไปมาใหม่เป็น
พาพี่น้องมาชมวิวจ้า เป็นวิวที่เขามองจากหลังภูลงไปเด้อค่ะพี่น้อง ทางล่างก็สิเห็นเป็นทุ่งนา
เป็น ตรงหน้าหมู่บ้านแต่ว่าไม่เห็นหรอกมันมันมืดโพด
หมู่บ้านเฮาเด้อจ้าหมู่บ้านนางงิ้ว
มันมืดโพด อากาศบ่ดีอากาศปลอดบ่ปลอดโปร่ง อากาศบ่ปลอดโปร่ง กัน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอากาศมันสิดีเห็นหมด
แดดจ้าโพดเด้อจ้าเดี๋ยวลงไปบ่ค่อยเห็นชัดปานใดเห็นแค่ในระยะไกลนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เสียงชาวบ้านเพิ่นก็ขึ้นมาหาคือเฮานี่ล่ะค่ะ หลังเพียงหลังภูพี่เพิ่นก็มาคือกันกับเฮานี่ล่ะจ้า ป้าพี่น้อง
นี่คือหลัง
เส้นทางการลงจ้าพี่น้อง สั้นขนาดเลย
มา
อ๋อลงแล้วนี่นี่
ลงเลยลงเลย
หน้าผาจ้าพี่น้อง ทางขึ้นทางลงกับสิสั้นจังสิล่ะจ้า
คุณแม่อันเอาไปไว้กบมาค้างเกี่ยวแม่
หายากอยู่เด้เนาะไม่ก็เด้ เส้นทางการมาเอากะค่อนข้างลำบากแน่จักหน่อยจ้าพี่น้อง
ลงกบค้างเกี่ยวแม่
ไปค่ะ
อยู่ตรงคำหนา
ได้หอดหมาหน่อยพี่น้อง
โอ้จะพึ่งดำลงมา
บัดนี้ปิดบัดนี้
ตายขี้หน้าขี้ตา
ปิดแล้วเสียต้นไปปลูกทงนะ
เนี่ย
โอ้บ้าน
นี่ดิ
ผักซ้อมไงระวังทางจ้า
อันนี้มาจวหมอเอาเนี่ยจ้ายังไงเนี่ยเอาไว้เอา
สันคักทางขึ้นเขากะเด
เอามาเอาบางหันนี่ ไปต้มค่ะไปต้ม
เก็บใบมาหน่อยไปยอง
ไป บ่แล้วบ่แล้ว จะได้จะได้ไป
ไป
ไปลงค่ะลง
ลงค่ะ
โอเคเนาะอุ้ยอันนางไหมถ้ามันบ่สวงเจ้า
เอาไปยอง
ได้ยองหนึ่ง
ไปค่ะ โอ้มันบ่สวง
หาบก็เนาะได้หาบคนละ
ทำไมไพ่ทำไมหัว
ผู้ใดเข้าบ่ดีขึ้นบ่ได้เด้อจ้าแบบนี้ <laughs> เบิ่งทางนะพี่น้อง
ผู้ใดเข้าบ่ดีบ่ได้เสื่องสี่อย่างเดียว
ปีนเขาคักๆเลยนี่จ้า ตอนตอนที่เขาลงมาเมื่อกี้เด้อพี่น้อง มาพ้อแหนงหน่อไผ่จ้า เป็นเป็นแหนงนี่ละจ้า เห็นยายลำเพิ่นว่าแบบนี้ต้มแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ก็เลยหักเอา สิเอาไปต้มจ้า ทางล่างเราก็สิเป็นหน่อไม้ที่เราสิเอาไปฝานเฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่ล่ะค่ะ ไปฮอดบ้านเราก็สิไปล้าง แล้วก็สับฝานเฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้า ยายลำ เป็นจั่งใด เมื่อยแอ้แล้เลย
อืมไง
ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้า ที่เบิ่งมากันติดตามกันมาจนฮอดช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ถ้าพี่น้องเบิ่งวิธีการหาหน่อไม้ไผ่ป่าของเฮาที่ขึ้นมาหาหลังภูแบบนี้ถ้ามักแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ในช่อง YouTube ไว้ในเด้อจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ